โคราชเมืองสะอาด ปลอดลูกน้ำยุงลาย แบบยั่งยืน วิวพันล้าน เรียกค่าคุ้มครอง มะเขือเก่าเหมือนแอ วะภูแก้ว เรียกค่าคุ้มครองเฮ้ จะขอให้ท่านได้พบกับเจ้าของบ้านใหญ่ของเราคือพ่อบ้านใหญ่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางท่านนายกถิ่นเติบสูงเนินครับขอเรียนเชิญท่านพบกับพ่อแม่พี่น้องชาวสูงเนินครับ
ครับก็เรียนท่านรองสาธารณสุขอำเภอครับก็พี่น้องอสมทุกท่าน วันนี้ก็ด้วยความยินดียิ่งครับที่มีโอกาสต้อนรับ ที่มีโครงการ ครับ ของนากลางนาใหญ่นะครับเพราะว่า หลายที่ครับที่ระบาดเนาะแต่ของนากลางก็ไม่ถือว่าระบาดแต่เรามีจุดมุ่งหมายว่า อยากให้ มันปราศจาก ลูกน้ำที่เกิด พาหะนำเชื้อของไข้เลือดออกครับกับขององค์การบริหารส่วนตำบลนากลางก็ เตรียมความพร้อมทุกตลอด 24 ชั่วโมงตลอดครับมีพร้อมหมดครับด้านงบประมาณด้านเครื่องพ่น ต้นทรายแล้วก็ในส่วนช่วงนี้ก็จะเขียนวัคซีน พิษสุนัขบ้าด้วยครับ วันนี้ก็มาจากหลายที่ครับก็ยินดีต้อนรับครับเจ้าของบ้านครับทีแรกได้ข่าวตั้งแต่ หลายๆวันนั่นแหละนายกก็ ติดงานมากก็ไม่ได้มาเพิ่งมาวันนี้แหละครับที่มาดูว่า แล้วก็พี่น้องมาจากหลากหลายที่ครับวันนี้ก็ ไม่รู้ว่าอาหารเขาเตรียมไว้อยู่เนาะอาหารกันเตรียมอาหารมาครับท่านอสมทุกหมู่ครับทุกมาจาก อำเภอเรานี่ใช่ไหมครับอำเภอเราทุกตำบลครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ แล้วก็ กินข้าวกลางวันแล้วก็กินข้าวกลางเย็นครับเดี๋ยวนายกรับผิดชอบให้ครับ
ใครอยู่ถึงเย็นนายกจะรับผิดชอบข้าวเย็นนะครับ หน้า เราคนหน้าคือคนของเราอันนี้ ท่านเป็นประธานของชมรมอาสาสมัครสาธารณสุข ตำบลนากลางนะครับ
ค่ะ
เป็นตัวแทนครับ
ก็ขอขอบคุณ ทางอสมสูงเนินของเราทุกคนนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ช่วย ชาวตำบลนากลางวันนี้ขอขอบคุณมากๆเนาะเพราะว่า มันเป็นโครงการมาจากทางเพราะว่า ทางจังหวัดเขากำหนดมาให้เรา ก็ ต้องทำเนาะ เราเป็นตัวแทนของอำเภอสูงเนินขอขอบคุณมากๆมันมีไข้เลือดออกเกิดขึ้นที่ตำบลนากลางบ้านนาใหญ่หมู่2แต่ตอนแรกมาอยู่ไหนมะเกลือใหม่เนาะค่ะมันเป็นความโชคดีของมะเกลือใหม่ค่ะ <laughs> ค่ะนากลางก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอขอบคุณอสมทุกตำบลนะคะที่มาช่วยในวันนี้ค่ะก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณแม่ดาราพรเติบสูงเนินท่านทำหน้าที่ประธานอสมตำบลนากลางแทนก็สุขภาพของคุณแม่บุญสืบไม่ค่อยแข็งแรงท่านก็ดูแลอย่างเข้มแข็งมาตลอดอีกตำแหน่งหนึ่งของท่านคือรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลาง ก็ต้องขอขอบพระคุณเรามีโซนโรงเรียนที่จะมาเล่าให้เราฟังเจออะไรบ้างครับ ตัวแทนโซนโรงเรียนครับคนไหนก็ได้ครับ
กลาง แต่พอเช็คแล้วคนไข้เป็นคนไข้ของเขตเฉลิมพระเกียรติ หมู่ 5 นากลางก็เลยรอดตัวไป
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะพี่น้องอสมทุกท่าน ในเขตอำเภอสูงเนินนะคะที่วันนี้มาร่วมมือร่วมใจกันเนาะมาร่วมรณรงค์ลูกน้ำยุงลายนะคะที่ ตำบลนากลางนะคะ ในส่วนของตำบลสูงเนินนะคะก็จะเจอ ในบ้านหลังคาเรือนนะคะจะเป็น เขาเรียกอะไรอะซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะจะแบบ อ่างน้ำโอ่งน้ำอาจจะน้ำเต็มเลยค่ะเราต้องพากันคว่ำโอ่งนะคะแล้วก็คอยบอกเขานะคะว่าตอนนี้ จะมี ไข้เลือดออกระบาดนะคะทางจังหวัดก็จะมาสุ่มตรวจนะคะก็เลยบอกเขาแนะนำเขานะคะก็พยายามให้คว่ำโอ่งแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะยางรถยนต์นะคะก็พยายามอย่าให้มีน้ำขังนะคะอันนี้มีหลังนึงนะคะที่เจอนะคะในโอ่งน้ำอีกที่จุดใหญ่ก็คือจะเจอที่ศาลปู่นะคะศาลปู่ย่านะคะก็จะมีโอ่งน้ำหนึ่งโอ่งน้ำขังนะคะแล้วก็เจอลูกน้ำยุงลายเยอะมากก็เลยอสมนะคะก็เลยช่วยกันคว่ำน้ำนะคะคว่ำถังน้ำ ถ้าเป็นไปได้ ในหมู่บ้านนะคะที่เราไปร่วมกันเมื่อกี้นะคะก็ ช่วยให้คณะกรรมการทุกท่านอสมช่วยไปดูด้วยนะคะตรงนั้นจุดใหญ่ มันมีโอ่งน้ำโอ่งหนึ่งนะคะแล้วก็น้ำเต็มเลยแล้วก็ดำด้วย ค่ะในจุดนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เห็นนะคะอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตามหมู่บ้านนะคะ ก็ การเข้าไปในหมู่บ้านแต่ละหลังคานะคะก็ พี่น้องชาวบ้ บ้านนะคะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะท่านเมตตาให้เราแบบว่าเข้าไปสำรวจลูกน้ำยุงลายนะคะพูดจาไพเราะค่ะคุยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะพวกเราก็ให้คำแนะนำกับชาวบ้านนะคะพี่น้องในหมู่บ้านนะคะทุกครัวเรือนนะคะค่ะสำหรับของสูงเนินก็จะมีประมาณนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
สูงเนิน เราให้เจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าหน้าที่ที่ไปกับอสมเนาะหมอนกของเรานะครับเล่าอย่ายาวนะเดี๋ยวอีกหลายตำบล
อันนี้โคราชไม่ใช่นี่
ค่ะอันนี้ในนามของตำบลสูงเนินนะคะก็จะพูดในส่วนของสายที่นกไปนะคะวันนี้นกเข้าในส่วนของหมู่บ้านไปหลายซอยทีเนี้ยพอเข้าไปน่ะนกก็ถามก่อนเลยบ้านเนี้ยมีคนเข้าหรือยังเขาบอกว่า มีก่อนหน้านี้มีคนเข้าไปแล้ว ขออนุญาตตรวจซ้ำก็เดินเข้าไป ปรากฏว่าเข้าหน้าบ้านปุ๊บถุงทรายค่ะวางอยู่หน้าบ้าน ก็คืออาจจะประมาณว่าเดี๋ยวให้เจ้าของบ้านใส่เองอันนี้คือที่นกเจอหลายหลังเลยเพราะฉะนั้นนกก็เลยบอกทีมว่า เก็บคืนแล้วเราถือเข้าไปเราไปใส่ให้ถึงที่ก็คือไปใส่ให้เลยในวันนี้แล้วทีเนี้ยพอเข้าไปน่ะ นกก็ชวนบอกว่าเราไม่ดูแค่หน้าบ้าน ขอไปจนถึงรั้วบ้านท้ายบ้านต้นไม้หลังบ้านไปให้สุดไม่ได้ดูแค่หน้าบ้านก็ปรากฏว่าหลังบ้านน่ะภาชนะก็ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็อันไหนที่คว่ำได้วันนี้เรียกอสมทำเลยแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ไปน่ะ จะเจอบ้านผู้สูงอายุ ซึ่งบางทีจะให้ยายให้ตามาทำมาคว่ำมาเททิ้งก็เกรงใจเนาะทีนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรวันนี้ขออนุญาตกำจัดเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เข้าไปจนถึงหลังบ้าน แล้วก็ในบ้านที่เข้าไปน่ะมันมีกระถางบัวก็ลองไปส่องไฟดูไม่เจอปลาแต่เมื่อวานที่เรามาประชาคมน่ะเรามีนโยบายมีมาตรการในเรื่องของธนาคารปลาหางนกยูงแต่พอเราเข้าไปน่ะไปดูไม่เห็นมีปลาเลยเนาะทีเนี้ยนกก็เลยไปขอยืมถังชาวบ้านแล้วก็วิ่งไปขอปลา ในบ้านที่เขามีอะค่ะเราก็ถือถังเนี้ยไปเกือบทุกบ้านเราก็ถามเลยว่าต้องการปลาไหมก็มีหลายบ้านที่บอกว่าต้องการปลานกก็ตักให้เขาเลยเพราะฉะนั้น ในสายอื่นที่เรามีปลาหรือที่เขาต้องการอ่ะเอาปลาไปให้เขาด้วยนะคะหลายๆหลังเขาต้องการปลาบางหลังอาจจะไม่ต้องการทรายแต่ต้องการปลาเพราะฉะนั้นธนาคารปลาหางนกยูงยังต้องใช้อยู่และเมื่อกี้เมื่อกลับมา นกมาดูในจุดเดิมกระถางบัวด้านข้างที่นกเห็นวันแรกมันมีลูกน้ำวันนี้ผ่านมาประมาณ3 หรือ 4 วันวันนี้นกไปดูซ้ำนกยังเจอหนูก็เอาปลาตรงนี้ไปใส่ซ้ำเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น อยากให้กลับไปดูซ้ำในจุดเดิมนะคะเนาะแล้วถ้าไปขอให้ไปให้สุดสุดคือสุดหลังบ้านไม่ได้ดูเฉพาะหน้าบ้านบ้านไหนที่ยังไม่ได้เข้านัดหมายอาจจะไปเข้าตอนเย็นหรือวันอื่นขอเข้าตรวจดูสักรอบหนึ่งนะคะขอให้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะประมาณนี้ค่ะ
ถ้าคุณเหตุการณ์แบบนี้ถ้าคนบ้านนาใหญ่ ไปพูดไปบอกเขานี่มันจะมีความเกรงใจ เพราะว่าเขาคือปู่ย่าตายายของเรา แต่ตอนนี้คนบ้าน สูงเนินคนบ้านอื่นไม่สนแล้วครับฉันมาเพื่อดูลูกน้ำยุงลายมาเพื่อภารกิจนี้ ก็เลยกล้า อันนี้ต้องเห็นใจนะถึงบ้านเราอกน้ำเขาเรียกน้ำท่วมปากแต่บ้านเราก็พูดบ้านเราไม่ได้ พอคนบ้านอื่นมาเขามาด้วยเขาไม่คิดว่าใครเป็นใครเขาบอกว่าเขามาดูลูกน้ำยุงลายลุยลุยลุยมันก็ต้องเจอใช่ไหมนี่คือข้อดีที่ได้แขกมาครับ ลำดับต่อไปบ้านไหนครับ ไหน
คน
สักสองตำบลตำบลไหน
เรา เอาตำบลหนองตะไก่ไปขอออกมาเอง
เอาตำบลหนองแวงหนองแวง
สาย
หนองแวงหนองแวง
เอาเป็นสถานที่ก็ได้ครับเป็นสายโรงเรียนใครเข้าโรงเรียนครับ
สายโรงเรียนครับใครเดินสายโรงเรียนขอสักปากสักแถวสักคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะแม่แม่อสม ทั้งอำเภอสูงเนินนะคะมาหลายๆตำบลเลยวันนี้มาภูแก้วก็ มากันทั้งหมด7ชีวิตค่ะเราเข้าไปในซอย ข้างๆวัดแต่ว่าไม่ได้เข้าไปทางวัดนะคะไปซอยก็ไปเจอบ้าน ผู้สูงอายุหลงลืม ก็ ภาชนะ ที่มีน้ำขังในห้องน้ำ5ใบก็พบตัวโม่ง5ใบเลยค่ะ ค่ะ 100% ค่ะแล้วก็จะเป็นละแวกบ้านที่ว่าเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ 4-5 หลังก็ 4-5 หลังนั้นไม่เจอแต่ว่าเราเจอทรายวางไว้ค่ะเขาก็บอกว่าอสมเข้า มาแล้วเอาทรายมาไว้ให้เราก็เลยขอเข้าไปตรวจซ้ำพอขอเข้าไปตรวจซ้ำก็พบลูกน้ำยุงลายในห้องน้ำค่ะที่อยู่ในภาชนะหนักประมาณ 4-5 ใบก็พบตัวโม่งหมดเลยแล้วก็ข้างนอกบริเวณบ้าน เพื่อนบ้านบอกว่าเจ้าของบ้านเป็นผู้สูงอายุที่อยู่บ้านเพียงลำพังที่ว่าเหมือนกับมีภาวะหลงลืมนะคะ ก็เลยขอคุณยาย คว่ำถัง ล้างถัง ที่เราสามารถคว่ำได้ค่ะ ถ้าเป็นโอ่งมังกรที่เราคว่ำไม่ได้แล้วก็ขอคุณยายใส่ทรายแต่คุณยายก็ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ช่วยกันกำจัดแล้วก็ เข้าไปอีกนิดนึงก็จะมีบ้านผู้พิการ แล้วก็ไปยืนรอแม่อสมที่ไปด้วยกันของแม่อสมในพื้นที่ของหมู่2อะค่ะแต่ว่า เราแยกกันก็เลยไม่ได้ตามเราก็เลย เรียกแม่แต่ว่าแม่น่าจะไปอีกทางหนึ่งก็คือเกิดการพลัดหลงกันเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางค่ะแล้วก็เรียกอยู่ตั้งนานแล้วทีนี้ก็มีบ้านผู้พิการเขาเปิดประตูออกมาเขาก็เขียนไว้ว่าห้ามเข้าออกห้ามเข้าออกทีนี้เขาเปิดประตูออกมาพอดีค่ะแล้วก็เลยขอเข้าไปได้ไหมคะเขาขอเข้าไปได้แล้วก็ เข้าไปค่ะ ห้ามออก
เข้าไปแล้วห้ามออกเขาบอก
ค่ะ ห้องน้ำก็มีขยะเยอะแต่เราก็ได้แค่แนะนำอะค่ะเพราะว่าเราไปช่วยไม่ได้เพราะว่าไม่มีแม่อสมในพื้นที่ไปด้วยแล้วก็มีภาชนะที่มีน้ำขังที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เราก็ขอเขาคว่ำเหมือนกันคว่ำเลยค่ะไม่ได้หยอดทรายคว่ำออกก่อนแล้วก็ เอามือขัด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 แล้วก็คว่ำไว้แล้วก็จะมีพวกแจกันพวกยางรถยนต์นะคะ เราก็ใช้ทรายหยอดไว้เพราะว่า ควัดน้ำออกใช้ภาชนะควัดน้ำออกจะไปกับน้องที่รพสตมะเกลือเก่าแล้วก็รพสตมะเกลือใหม่ค่ะจะไปด้วยกัน ก็เจอปัญหา เท่านี้แหละค่ะก็คือ 100% ค่ะ
โอ้เจอ100%เลยตอนสรุป ครับ
ได้เห็นอะไรครับ
ตบมือหน่อย
คำว่าห้ามเข้าห้ามออกนี่ ห้ามได้เฉพาะกับคนนากลางนาใหญ่ แต่ห้ามคนว่าภูแก้วไม่ได้
นะครับ ได้แต่ตอนออกตอนเข้าไม่ได้
ใช่ไหม <laughs> นี่คือการที่เราเอาคนอื่นมาห้ามยังไงฉันก็ไม่สน แต่ถ้าเป็นคนนาใหญ่เดินเข้าไป จะเจอด่าชุดใหญ่หนึ่งใช่ไหมเจ้าของบ้านจะด่าชุดใหญ่หนึ่ง เพราะว่าเขารู้จักกันเขาด่ากันได้ อันนี้วัดภูแก้วไม่สนครับแต่ถ้าไปบ้านวัดภูแก้ววัดภูแก้วก็อึดอัดเหมือนกันใช่ไหมขอบคุณหมอดาววัดภูแก้วครับ อีกคนนึงนี่ผมจะต้องเชิญ น้องเต้ผมครับ น้องเต้จากรพสตหนองหอยครับ คนไข้ด้วย เจอเยอะเจอตลอดเอาว่าไง
ก็สวัสดีแม่อสมทุกท่านนะครับ ก็เข้าไปกับน้องนกนะครับ แต่ทีนี้เข้าไปอ่ะอสมก็จะเอาสายไปวางไว้หน้าบ้าน แล้วไม่มีการ สำรวจ แต่ พอเราเข้าไปเราเข้าพยายามที่จะเข้าไปข้างในครับ เข้าไปทุกหลัง เจอทุกหลัง นะคะแล้วก็จะมีอสมเข้าไปใส่ทรายใน ล้อรถนะคะ ไม่มีทีนี้ไม่มีการแนะนำให้จัดเก็บยังไง เราก็เลยได้พาอสมทีมของเราอะค่ะเข้าไปด้วยให้เอา ถุงหรือภาชนะที่สามารถปิดได้ไม่ให้น้ำเข้า นะคะแล้วก็เราก็ยังได้แนะนำชาวบ้าน ในเรื่องของ หาถุง มาปิดพวก น้ำมันเก่าที่ใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แนะนำให้ชาวบ้านเข้าไปในบ้านเขาเราแนะนำเขาให้ ดูแลบ้านของตัวเองนะคะแล้วก็ยังได้น้ำใจจากชาวบ้านค่ะ ทีมของหมอมะม่วงเกือบทุกคนค่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขอบคุณค่ะ
หลงรักคนบ้านนาใหญ่แล้วเนี่ย เอาไว้เป็นลูกสะใภ้สักคนไหมครับ นี่แหละในความเหน็ดเหนื่อยมันมีความสวยงามเนาะ คนที่มาจากหลายๆตำบลมาเห็นนาใหญ่แล้วรู้สึกหลงรักหลงไหลผมเองนี่มาเฉียดไปเฉียดมาหนองตะไคร้ก็แวะเข้ามายังไม่ได้สัมผัสทีไรก็หลงไหลทุกที ครับและ เจ้าหน้าที่วันนี้มาถึงประมาณ30คน ได้รับการสนับสนุนได้รับการประสานงานจากแกนนำจากผู้นำของเขาซึ่งวันนี้จะขาดเขาไม่ได้เลยก็คือท่านประธานชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล คุณหมอสมเกียรติอินทรวัฒนวงศ์ครับให้ท่านมาทักทายมาพบกับพวกเราครับ
ครับขอบคุณหมอเถา ครับสวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านแล้วก็ผู้ร่วมมาวันนี้ช่วยกันรณรงค์เนาะตามโครงการโคราชเมืองสะอาดปลอดลูกน้ำยุงลายแบบยั่งยืนยั่งยืนไหมครับ ครับ ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับบ้านนาใหญ่นะครับที่ได้รับการคัดเลือก เป็น หมู่บ้าน โครงการ โคราชเมืองสะอาด เอาแบบว่าสะอาดก่อนนะครับ <laughs> สะอาดก่อนไอ้ปลอดลูกน้ำยุงลายนี่ดูวันที่ 20 อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า พี่น้องอสม โดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่นะครับเจ้าของพื้นที่คือบ้านนาใหญ่เนี่ยนะครับฝากอสม ฝาก หลังคาเรือนทุกหลังคาเรือนนะครับแต่ได้ยินข่าวว่าหมู่ 2 กับหมู่ 6 อยู่ติดกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้ช่วยกันรณรงค์ทั้งสองหมู่นะครับทั้งหมู่ 2 แล้วก็หมู่ 6 นะครับในการ อันดับแรกก็คือความสะอาดเป็นระเบียบอันดับ 2 คือให้ปลอดลูกน้ำยุงลาย ทุกหลังคาเรือนนะครับทุกหลังคาเรือนนะครับทำไมถึง วัตถุประสงค์ที่จัดโครงการนี้ขึ้นมาทางจังหวัดได้มองเห็นแล้วครับว่าเราทำอย่างไรคนวิธีไหนที่จะทำให้ หมู่บ้านเราสะอาดสะอ้านไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีโรคระบาดโดยเฉพาะ ไข้เลือดออก นะครับซึ่งเป็น เดี๋ยวนี้เขาอาจจะเรียกว่าโรคประจำถิ่นแล้วหรือเปล่า <laughs> นะครับซึ่งเป็นโรคที่เป็นปัญหาของ ทุกอำเภอ ในจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับ แต่ว่า พวกเรา ก็มีอสมที่เข้มแข็งนะครับในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอสูงเนิน ทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับช่วยกันรณรงค์ นะครับดูแล ทุกบ่ายวันศุกร์ไหมครับบ่ายวันศุกร์หรือบ่ายวันพุธ นะครับบางแห่งบางพื้นที่ก็จะรณรงค์ทุกวันพุธ บางพื้นที่ก็จะรณรงค์ทุกวันศุกร์นะครับในการที่จะ พา พี่น้องอสมช่วยกันดูแลควบคุมกำจัด แหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายของแต่ละหมู่บ้านแต่ละคุ้มแต่ละชุมชนนะครับ บ้านนาใหญ่ ตำบลนากลางเนี่ยนะครับก็ มีไข้เลือดออกเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนในการที่รับการประเมินนะครับโครงการโคราชเมืองสะอาด ปลอดลูกน้ำยุงลายนะครับวันนี้ก็ขอบคุณอสม ทุกพื้นที่ ในอำเภอสูงเนินเรานะครับที่มาช่วยรณรงค์ มาให้กำลังใจนะครับพี่น้องบ้านนากลางนะครับในการที่จะ ดูแล กำจัด นะครับ ลูกน้ำยุงลายซึ่ง วงจรชีวิตของลูกน้ำยุงลายเนี่ยนะครับเราทำวันนี้แหละ แล้วลองเอาน้ำใส่โอ่งให้เต็มครับพรุ่งนี้เช้าไปส่องใหม่นะเจออีกนะครับเพราะว่าไข่ลูกน้ำยุงลายเนี่ยจะแตกตัวภายใน 24 ชั่วโมงนะครับจะแตกตัวภายใน 24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้น พวกเราดูแลวันนี้อย่างสะอาดสะอ้านแหละนะครับอย่างสะอาดสะอ้านโดยที่ไม่มีลูกน้ำยุงลายไม่มียุงลายเลยนะครับแต่พรุ่งนี้เช้านะครับถ้าท่านเอาน้ำใส่ นะครับถ้าท่านเอาน้ำใส่นะครับ แล้วลองไปใช้ไฟฉายนะครับใช้ ไฟฉายไปส่องดูนะครับก็จะเจอ ลูกยุงอีกพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้น การที่เรารณรงค์ กำจัดลูกน้ำยุงลายทุกสัปดาห์นะเพราะอะไรเพราะวงจรชีวิตมันจากไข่จาก ตัวโม่งขึ้นมาเป็นยุงก็จะอยู่ภายใน1สัปดาห์คือ7วันนะครับเพราะฉะนั้นเราทำลายมันซะทำลายวงจรชีวิตมันภายใน7วันเนี้ยทำลายแหล่งเพาะพันธุ์มันทำลายตัวโม่งทำลายตัวแก่นะครับเพราะฉะนั้น ยุงลายก็จะลดลงนะครับลดลงพี่น้องประชาชนก็จะปลอดภัยจาก ไข้เลือดออกนะครับก็ฝากพี่น้องอสมทุกท่านนะครับช่วยไปดูแลในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นเฉพาะบ้านนากลางนะครับทุกตำบลทุกพื้นที่นะครับงานหน้าที่หนึ่งของอสมก็คือ ดูแลนะครับแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับทุกสัปดาห์แล้วก็รายงานในสมาร์ทอสมนะครับอันนี้ฝากทุกท่านนะครับ วันที่ 20 นะครับก็เรียนเชิญพี่น้องทุกคนนะครับมาต้อนรับทีมประเมินของเราแล้วก็มาช่วยกันให้กำลังใจอสมบ้านนากลางแล้วก็ชุมชนบ้านนากลาง ทุกคนนะครับทุกหลังคาเรือนนะครับหวังว่าวันนั้น เราจะปลอดลูกน้ำยุงลาย 100% ขอบคุณมากครับ
อินทรวัฒนวงศ์ท่านประธานชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอำเภอสูงเนิน เรื่องโชคเรื่องดวงเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้จริงๆคนมันจะถูกหวยเนาะ วันนี้16คนมันจะถูกหวย ถ้าเอาสถิติอย่าโกรธผมนะครับ ถ้าจะเอาสถิติผู้ป่วยมากที่สุดณปัจจุบัน ของอำเภอสูงเนิน มากที่สุดอยู่ที่บ้านสุขาวดีตำบลสูงเนินนะครับ รองลงมาคือบุใหญ่ รองลงมาคือหินเหล็กไฟ แต่ไม่มีปัญหาครับ เขาไม่มีโชคเหมือนบ้านนาใหญ่มีหนึ่งรายแล้วก็ไม่ระบาดด้วย ขอเสียงตบมือให้กับผู้โชคดีครับนาใหญ่ครับ
แล้วก็ไม่ใช่คนอยู่บ้านนี้ แต่ทะเบียนบ้านอยู่นี่
แล้วคนที่ป่วยก็ไม่ได้อยู่บ้านนาใหญ่ด้วยมีทะเบียนบ้านอยู่เฉยๆ
แต่คนไปอยู่สีคิ้ว
ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับ
ทำไมเป็นความโชคดีของนาใหญ่ขนาดนี้
จับบ้านนี้ก็ ไปตรวจบ้านนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาช่วย
ให้ผู้ทรงอิทธิพลเราพักก่อนไหม
ครับ
เรียก